คุณพ่อยุทธบ้านเสียว ตำบลหลุบเลา อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับ หลังจากที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราว่าเป็นไงบ้างครับ เป็นยังไงน้องหอใส่แล้ว
ก็รู้สึกว่าดีครับดีครับดีคือว่าดีอยู่คือว่ามัน บ่งั้นผมก็กรีดไป3 เมตรก็ได้300กว่า หลังไฟพุ่นมัน2 เมตร
ครับผม
2 เมตรตรงครับ3 เมตรทั้งนี้3ทั้งนี้2
อันนี้เจ้ามีดครับพ่อ
2 เมตรครับตัวนี้2 เมตร
นี่นะครับ2มีด
นี่แหละครับ2 เมตรละเต็มโป
เต็มปูละป้า
เพราะว่ามีแต่ฝนตก บ่ค่อยได้กรีดเลยล่ะ
ไม่ค่อยได้ขีดนะครับพ่อ
ครับ ฝนตกมาหลายมือแล้ว
จากเคยขายได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับที่แรก
เคยขายที่แรกได้เท่าละ200-300บัดนี้มันก็รู้สึกว่ามันได้หลายกว่าเขาอยู่
อ๋อมาใส่ปุ๋ยเรียกก็ได้หลายกว่าเก่าเนาะพ่อ
ทั้งเจ้า ทั้งเจ้าก็500แต่ว่ามันกรีดยางก็เต็มที่มันฝนช่วงนี้
อืม
อ๋อครับผม
มันเป็นน้ำฝนแต่ว่าก็ ยาง3 เมตรมันเต็มโปทั้งละคันก็ได้2โปงสินะ
ครับผม
ก็ถือว่าดี
เปลือกยางไหมพ่อเปลือกยางนิ่มไหมครับ
เปลือกยางก็นิ่มครับเปลือกยางก็นิ่มอยู่แต่มันเป็นกรีดแล้วก็มันแข็ง
ครับ
ใส่สีดกับบดปุกนึงแหละสีดปุ๋ยน้ำ
อ๋อ
บดปุกนึงแล้วก็ตัวมันนิ่ม
ครับผม
ก็ถือว่าดีครับก็ลองเบิ่งเนาะ
อันผมขอเบิ่งต้นยาง
ครับ
ที่มันตายครับ
ที่ก็ได้ครับ ก็ลองเบิ่งก็แต่ละคนก็สิบ่คือกันดอกแต่ว่าของผมก็ถือว่าใส่ได้นะ
อันนี้ต้นยางนาตายไหมครับ
ครับตายเบิดนี่ตายมาหลายปีแล้ว
อ๋อ
ก็ไม่ฉีดก็มีน้ำยางมาคิดว่าสิบ่ได้แล้วครับ
ครับผม
ของผมประมาณ100 ต้น ที่ตายนี่เด้ประมาณ100 ต้นปีนี้เปิดเบิดเลยอัน100
อืม ครับผม
ต้นนี่ออกเบิด
อืมค่ะ
เนี่ยทั้งคุณแม่นเบิดนะ
ครับผม
100 ต้น มันมีสวนหนึ่งอยู่ของพระเจ้านี่300 ต้น
อ๋อ
หน้าตายแต่ว่าพระเจ้าก็บ่เสียก็บ่เป็นหยัง
ครับ
มันก็เสียไปเสียมันเนาะ
ค่ะ
ผมเบิดหลายบาทอยู่ไปเอาน้ำอาจารย์ผมว่าสิพอเราก็ดังทั้งดังฮอดปักใต้พุ่นละ
ครับผม ยากเป็นยังไง
ครับใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์แล้วก็ให้พี่น้องใส่เบิ่งนะครับมันก็บอกว่าได้ครับบัดนี้มันต้องฮู้ในเจ้าของแนวมื้อนี้ก็ลองใส่เบิ่งครับจะหาสอบ6 สอบเบิ่งก่อนก็ได้เอาทดลองนะ
ค่ะ
ครับถ้ามันดีก็จงค่อยว่ากันมันก็แต่ละหม่องก็บ่คือกันเนาะผมสิวางได้ต้องผมว่ามันใส่ได้อยู่
ค่ะ
ครับ
ยังไงขอบคุณพ่อนะครับผมครับ
ครับครับบ่เป็นหยังหรอกครับ